อ่าสวัสดีเหมือนกันนะ
สวัสดีทุกคนครับวันนี้
ไป
หลังจากที่เมื่อวานได้ไปดูฟาร์มฟาร์มผักไฮโดรโปนิกของลูกศิษย์ผมนะครับทั้งสามคนนะครับที่เป็นวัยรุ่นยุคใหม่แล้วก็กลับมาทำในเรื่องของการเกษตร ตอนนี้นะครับเอาไปที่บ้านรู้สึกว่าแฟนชอบติดใจโดยเฉพาะลูกลูกสาวผมอะลูกชายคุณนายด้วย
อยู่กินกับลูกชิ้นเลย
อ่า กินกับลูกชิ้นมันอร่อย
อ๋อเหรอ
จริง
อืม
เขาถ่ายมาอยู่
กิน
ดีเลย
อืมยกขึ้นมาหน่อยครับนี่
นี่ฮะ
ค่ะ
อันนี้ขายยังไงครับ
อันนี้เป็นกิโลนะคะแบบกิโลจะอยู่ที่กิโลละร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ร้อยยี่สิบบาทอันนี้คือหนึ่งกิโลใช่ไหมครับนี่
ใช่แล้วค่ะได้
นี่แหละครับ
ผมไปโคราชประมาณสักสี่ห้าต้นมั้งร้อยกว่าบาทแต่เนี่ยเห็นไหมครับถุงใหญ่กว่าคนอีกนะครับ
เยอะ
ใช่
ร้อยยี่สิบบาท
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะครับอันนี้คือแพ็กเกจ
แพ็กเกจต้นค่ะถ้า
อันนี้เป็นต้น
ใช่
ก็
ใช่ไหม
ถ้าไม่ไม่เน้นกินเยอะอยากเน้นแบบว่าทานกับเอ่ออาหารบางมื้ออะไรเงี้ยก็
ต้นละ
อืม
จะเป็นแนะนำเป็นต้นค่ะแบบต้นก็จะอยู่ที่
เนี่ยที่ให้ไปเมื่อวานเนี่ยต้นเดียวนี่แหละ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า
ทานกับลูกชิ้นเลย
อันนี้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าบาทแล้ว
ยี่สิบห้า
ใช่
แต่ขนาด
ใช่ครับแต่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ว่าน้ำหนักเราจะหนึ่งขีดขึ้นไปหมดเลย
อ๋อส่วนใหญ่เราเราจะชั่งก่อนไม่ได้หมายว่าเป็นต้นแล้วมาขายไม่ใช่แต่ว่าเขาจะ
ใช่
ใช่ต้องชั่งก่อนใช่ค่ะ
เป็นการชั่งน้ำหนักใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อตามน้ำหนัก
หนึ่งขีดขึ้นไป
แพ็กเกจอย่างสวยครับหันแพ็กเกจให้หน่อยครับ อ่านี่ครับแพ็กเกจแพ็กเกจเขานี่สวยงามครับ อะไรครับเนี่ยชื่อว่าอะไรครับ
Handmade ครับ and healthy ครับผม
อืมชื่อชื่อเป็นชื่อของ
Handmade and healthy
ของสวนของฟาร์มไหมครับหรือไงฮะ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวสติกเกอร์ตาม
อ๋อไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
ไม่
มา
อ๋อ
กำลังทำแบรนด์อยู่ครับตอนนี้
อ๋อกำลังสร้างแบรนด์อยู่
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ในรูปแบบของซองก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ประมาณนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับประมาณนี้
นี่นะครับวัยรุ่นยุคใหม่ที่หันมาใส่ใจในเรื่องของสุขภาพจริงๆสลัดเราซื้อทั่วๆไปก็ได้แต่ว่าเราไม่มั่นใจแต่พอเราไปเห็นเบื้องหลังไปเห็น story แล้วเราก็คิดว่า สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้นะครับ
ปลอดภัยครับ
ค่ะ
ถ้าสนใจ เอ่อคือต้องยอมรับว่าขายแค่ในอำเภอสังขะเนาะ
ใช่ค่ะ
ในอำเภอสังขะเท่านั้นแล้วก็ในตัวอำเภอถ้าเกิดว่าเป็นอำเภออื่นนะครับถ้าอยากจะซื้อล่ะ
ใช่ ครับ
อำเภออื่นก็จะในเมืองสุรินทร์ก็จะพอได้ค่ะลองติดต่อมาได้ค่ะ
ใช่
อ่าลองติดต่อมานะถ้าสนใจอะไรหรือว่าเขตละแวกนี้หรือถ้าในกรณีที่เป็นร้านสลัดที่ทำเนาะ
ค่ะ ยินดีเลยค่ะ
สามารถที่จะติดต่อมาได้เนาะหมายเลขโทรศัพท์
ได้ค่ะ ศูนย์เก้าเก้าแปดสองศูนย์แปดห้าแปดเก้าค่ะ
ศูนย์เก้าเก้า
แปดสองศูนย์
แปดสองศูนย์
แปดห้าแปดเก้า
แปดห้าแปดเก้าครับ
แปดห้าแปดเก้าก็โทรมาได้
เพจ Facebook เรามีแล้วค่ะ
มีเพจเฟซบุ๊กด้วยอ๋อเดี๋ยวจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
Facebook YouTube นี่แล้วผมจะลงไว้ใต้ลิงก์นี้ลองกดเข้าไปดู story เรื่องราวที่วัยรุ่นยุคใหม่หันมาทำเกษตรนะครับนี่ครับเพื่ออาหารที่ปลอดภัยกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นแบบธรรมชาติวันนี้ก็
นี่ครับ
ขอบคุณทั้งสามคนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ